หนึ่ง สองสาม สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ช่องTIRATPAWONนะครับ ผมมีเนาะวันนี้เรามาแคมปิ้งกันที่ทนายแคมป์แก่งกระจานเพชรบุรีเย้ ก็ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงเนาะบรรยากาศ ร้อนมากคือแดดจัดมากก็เดี๋ยว เราจะมารีวิวที่กันเนาะตอนนี้ขออนุญาตไปกางเต็นท์กาง tarp ก่อนนะครับ ร้อนมากโอเคเดี๋ยวไปดูสถานที่กันเดี๋ยวเจอกัน เต็นท์ของเราวันนี้นะครับ ก็เป็นพี่หมีดำ Kodiak 12x9 cabin เต็นท์นะครับ เราอยู่กันที่ทนายแคมปิ้งแก่งกระจานเพชรบุรีเนาะ ก็ ภายในกว้างขวางนะครับ ตามไปดูรีวิวของเราได้นะครับ เหนื่อยมาก นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ลานทนายแคมปิ้งกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับไป โอเคครับ ก็พอเราเข้ามาใช่ไหมครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับ reception ครับ เขียนว่าทนายแคมป์นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรอง จุดที่ซื้อของ นะครับ ซื้อน้ำแข็ง ซื้อเครื่องดื่ม แล้วก็มีอาหาร ตามสั่งขายด้วยนะครับ ก็ ด้านขวาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ที่นี่งดใช้เสียงหลัง5 ทุ่มนะครับ พอด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับหญ้าเขียวสวยมาก นะครับ ที่นี่ก็จะแบ่งเป็นโซนแบ่งเป็นล็อกไว้เลยนะครับ จะมีป้ายบอกอยู่ นะครับ ก็สำหรับแผนที่ก็คือดูในเพจได้ เนาะ ก็ ติดริมแม่น้ำนะครับ ริมแม่น้ำปุ๊บก็จะมี น้ำตกจำลองขึ้นมา แล้วก็ลำธาร อยู่รอบลานเลยนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูครับ ตรงนี้เป็นโซน A2 นะครับ ก็มีป้ายเขียนมาอยู่ที่ต้นไม้เนาะ โซน A2 โซนนี้ก็จะติดกับ แม่น้ำ เลยนะครับ ก็ลงเล่นได้นะ แต่ว่าต้องใส่ชูชีพ ครับ น้ำก็จะไหลแรงหน่อย นะครับ ตรงข้ามก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับ ไปต่อ นะครับ โซน A2 A3 ก็จะอยู่ ตรงทางแยกของแม่น้ำพอดีนะครับปลั๊กไฟถือว่าโอเคเลยมีถี่มากๆนะครับ ที่อยู่ข้างหน้านี้ นะครับ A2 A3 ก็จะมีเชือกขึงอยู่ นะครับเป็นล็อกแต่ละล็อกก็คือจะใหญ่มากนะครับ อย่าง A3 ตรงเนี้ย ก็เส้นเชือกอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ สุดตรงนี้ ถือว่า ใหญ่มากๆต่อล็อกนะครับ บรรจุได้ 8 คนเลยก็ได้ เต็นท์1 2 3 4 4 เต็นท์ได้ใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ว่า A3 เนี่ย มันก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ นิดนึงเนาะถ้าใครชอบความสงบก็ ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นรีสอร์ทด้านนี้เป็นร้านอาหารนะครับ A3 ต่อมาก็เป็น A4 นะครับ นะครับก็แผนที่ก็ดูได้ตามในเพจเลยนะครับ โซนที่เราจะแนะนำก็คือ ข้างหน้าเรานี่เองก็คือที่เรากางเต็นท์กันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นโซน B นะครับ B 1 2 3 4 ไปถึง B4 เลยนะครับ โซน B เนี่ยอย่างเช่น B1 ก็จะติดข้างๆน้ำตกตรงนี้นะครับ ก็ล็อก B1 ก็จะใหญ่เหมือนกันอย่างที่บอกไปแต่ล็อกมันใหญ่มากนะครับ B1 ฝั่งตรงข้ามก็ จะเป็นในส่วนของรีสอร์ทแต่ว่าไม่มีคนนะครับ แล้วก็น้ำมันเป็นทางแยกมาจากแม่น้ำเมื่อกี้ก็คือไม่แรงครับเล่นได้สบายสบายแบบไม่ต้องกังวลตลิ่งก็ลงไปง่ายกว่านะครับ นี่ B1 ผ่านไปวันนี้เราจองกันที่ B1 B2 นะครับมาก็เป็นครอบครัวใหญ่เลย เนาะมี DOD นะครับมีวิดาริโดแล้วก็ พี่หมีดำโคเดียเคบิน 12x9 นะครับ B2 B3 ถ้าใครที่ชอบสงบสงบเนี่ย แนะนำโซน B ทั้งหมด นะครับ ยิ่ง B อันนี้เป็น B3 B3 B4 เนี่ยจะสงบมาก ครับ B3 ก็คือจะริมน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวดูไฮไลท์ B4 คือ B4 นี่คือสงบจริงๆครับ B4 ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ นะครับไปถึงทางโค้ง นี่เลยหญ้าเขียวมาก นะครับ โล่งมาก ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องปลั๊กไฟเพราะว่าปลั๊กไฟ ถึงนะครับ สาย 10-20 เมตรก็ถึงนะครับ เนาะ B3 B4 B1 B2 B3 B4 นะครับแนะนำ นะ โอเค ไปรอบหนึ่งนะครับส่วน B หลังๆ แถวหลังก็ B5 B6 ก็โอเคเหมือนกันนะครับก็จะติดริมน้ำตรงนี้เหมือนกันติดที่จอดรถเลย นะครับก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ ก็สามารถกางเต็นท์ได้บรรยากาศดีเหมือนกันหญ้าเขียวมาก หญ้าสวยหญ้านุ่มนะครับ ก็ ถ้าเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะมากทั้งชิงช้าน้ำตกเปล นะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวพาไปดู ครับสำหรับนี่ก็จะเป็น จุดล้างจานนะครับแล้วก็จะทิ้งขยะนะครับอยู่ข้างๆห้องน้ำนะครับ จุดล้างภาชนะ ครับก็จะมี2ฝั่ง ครับ แล้วก็มีที่กรองน้ำให้1อัน โอเคเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันดีกว่า ครับ ห้องน้ำสวยจังสีขาว นะครับ ดูของผู้ชาย 1 2 3 4 5 6 6 ห้อง ห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีราวตากผ้าอยู่ตรงนี้ชั้นวางของ ถือว่าสะอาดเลยนะครับ ห้องอาบน้ำ2อันนี้ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องอาบน้ำ3ไม่มีก็คือมีห้องอาบน้ำ3ห้องมีเครื่องทำน้ำอุ่น1ห้อง นะครับ ก็อันนี้เป็นห้อง สุขานะครับ ชักโครกสามอันเรียบร้อยสะอาดมาก นะครับ ส่วนด้านหลังก็มีโถฉี่ นะครับ ของผู้หญิงล่ะ ของผู้หญิงก็จะมี3ห้องเหมือนกัน ครับ สุขานะครับ แล้วก็อาบน้ำ เหมือนกันนะครับ ก็คือมีห้องอาบน้ำ3ห้อง มี เครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ห้องเดียวนะครับ สะอาดมาก สวยด้วย ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ กองอำนวยการจากด้านหลัง ครับ หญ้าเขียวมาก ไปไกลนะ 1 2 3ไปไปไป หนาว
หนาวเลยเหรอ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday อีกรอบหนึ่ง Day to you อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to
Happy birthday to you.
ดับ
จับแล้ว สองแล้วสอง
ได้สองคน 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 ได้สองคนเด้
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
สวัสดีเช้าครับทุกคนก็เราเก็บเต็นท์เก็บ tarp กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังไงก็ฝาก Tanine camping แก่งกระจานเพชรบุรีไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องTIRATPAWON ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
Way back a year ago.
แมว แมว
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my